ย้อนคดีธุรกิจลวงฆ่าลูกแม่เลี้ยงเดี่ยว สวัสดีครับ นี่คือ Hidden Dots รายการที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวสุดดาร์กในโลกธุรกิจที่คุณอาจไม่เคยเห็นหรือได้ยินมาก่อน ย้อนกลับไปสมัยยุควิกตอเรียครับ มันเป็นยุคที่ผู้หญิงถูกกดขี่ไร้สิทธิ์ไร้เสียง แม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยถูกตีตราบาปจากสังคมนะครับ และเด็กถือว่าเป็นภาระ ผู้หญิงคนหนึ่งใช้ความสิ้นหวังของคนอื่นในเรื่องนี้ครับ มาเป็นเครื่องมือการสังหาร ชื่อของเธอก็คืออเมเลีย ไดเออร์ อเมเลีย ไดเออร์ หรือชื่อเดิมของเธอครับ อเมเลีย อลิซาเบธ ฮอปลีย์ เธอเกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ที่เมืองบริสโตล ประเทศอังกฤษ เธอเป็นลูกคนเล็กสุดในบรรดาพี่น้อง ห้า คนของครอบครัวชนชั้นแรงงานที่เติบโตมาท่ามกลางความยากลำบาก และต้องคอยดูแลแม่ที่มีอาการทางจิตจากการเป็นไข้รากสาดครับ เมื่อโตขึ้นมาในช่วงวัยรุ่น เธอได้เรียนรู้งานพยาบาลครับ เธอได้ทำอาชีพที่ดูมีเกียรติ มั่นคง และเหมือนจะเป็นแสงสว่างสำหรับชีวิตของเธอ และเมื่ออายุได้ ยี่สิบ ต้นๆ อาเมเลียก็ได้แต่งงานกับจอร์จ โทมัส สามีที่อายุเข้าวัยทอง แม้อายุจะห่างกันมากแต่พวกเขาก็รักกันดี และมีลูกด้วยกัน อาเมเลียออกจากงานพยาบาลหลังคลอดลูก ชีวิตของเธอก็ดูจะเข้าที่เข้าทาง เป็นชีวิตดีๆที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะมีได้ จนกระทั่ง สามีของเธอจอร์จเสียชีวิตในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า เธอจึงต้องหารายได้ด้วยตัวเองครับ แต่งานพยาบาลเนี่ยมันหนักเกินไป เธอจึงกลับไปทำเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว เธอจึงนึกถึงวิธีหาเงินที่ง่ายกว่านั้น บริบทในสมัยนั้นครับ ยุควิกตอเรีย ผู้หญิงที่มีลูกโดยไม่ได้แต่งงานมักจะถูกสังคมตีตรา มองว่าไร้ศีลธรรม นำพาไปสู่ความยากจน บ่อยครั้งเนี่ยก็ถูกพ่อเด็กทิ้งไป เพราะว่าในยุคนั้นมันมีสิ่งที่เรียกว่ากฎหมายคนจนปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ทำให้พ่อของเด็กที่ไม่ได้เกิดจากการสมรส ไม่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกได้ โดยไม่ถือว่าผิดกฎหมายครับ แม่เลี้ยงเดี่ยวในสมัยนั้นจึงต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากทั้งการหาเลี้ยงตัวเองและก็ลูก จึงไม่มีใครอยากเลี้ยงลูกเองครับ มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า baby farming หรือการรับเลี้ยงเด็กที่ไม่ใช่แค่รับฝากเลี้ยงเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเป็นการเอาเด็กมาเลี้ยงโดยที่แม่เด็กเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตเหมือนไม่เคยมีลูกมาก่อนได้เลย ซึ่งมันกลายเป็นธุรกิจที่ได้รับความนิยมสูงมากในสมัยนั้น อเมเลียจึงตัดสินใจว่า baby farming นี่แหละวิธีที่เธอจะหาเลี้ยงชีพ เธอเริ่มด้วยการลงโฆษณาครับ บอกว่าเป็นคู่แต่งงานไร้บุตรที่พร้อมรับเลี้ยงเด็กแข็งแรงสุขภาพดี ในบ้านย่านชนบทที่อบอุ่น ดูแลอย่างดี เธอรับรองกับแม่ของเด็กว่าเด็กจะปลอดภัยและอยู่ในบ้านที่อบอุ่น โดยคิดค่าบริการตั้งแต่ สิบถึงแปดสิบ ปอนด์ ซึ่งเทียบเท่ากับ หนึ่งพัน ถึง แปดพัน ปอนด์ในปัจจุบันนี้ แต่ณจุดหนึ่งในอาชีพเลี้ยงเด็กของเธอครับ อเมเลียเริ่มรู้สึกว่าเลี้ยงเด็กเหล่านี้มันยุ่งยากและสิ้นเปลืองเกินไป เธอจึงค่อยๆละเลยเด็กๆหลายคนครับ และปล่อยให้อดอาหาร ทั้งยังให้กินยาน้ำที่มีฝิ่นเป็นส่วนผสมเพื่อให้เด็กหยุดร้องเพราะความหิวโหย จนสุดท้ายเด็กก็ค่อยๆล้มตายลง และเมื่อเธอพบว่ามันทำให้ความยุ่งยากทั้งหมดหายไปได้ เธอจึงตัดสินใจอย่างเลือดเย็นว่าเมื่อรับเด็กเข้ามาใหม่ เธอก็จะสังหารพวกเขาทันทีหลังจากได้รับตัวมา ซึ่งทำให้เธอเก็บเงินค่าจ้างไว้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ มีหมอที่เกิดความสงสัยตอนออกใบมรณบัตรให้กับเด็กๆเหล่านั้นว่า ทำไมเด็กที่อยู่ภายใต้การดูแลของอเมเลียเนี่ยถึงเสียชีวิตเป็นจำนวนมากและเสียชีวิตบ่อยขนาดนี้ ทำให้เธอเนี่ยถูกจับครับ แต่เธอถูกจับด้วยข้อหาละเลยเด็กเท่านั้นไม่ใช่ฆาตกรรม นั่นจึงทำให้เธอได้รับโทษแค่การส่งไปใช้แรงงานหนักเพียง หก เดือนเท่านั้น แต่นั่นก็นับว่าเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายและทำให้จิตใจของเธอเริ่มไม่ปกติ อเมเลียดื่มแอลกอฮอล์หนักมากครับ ร่วมกับการใช้ฝิ่น ทำให้จิตใจของเธอเนี่ยยิ่งไม่มั่นคงขึ้นเรื่อยๆ จนเธอเคยต้องถูกส่งเข้าไปรับการรักษาด้านจิตเวชมาแล้ว แต่สุดท้ายก็ถูกปล่อยตัวออกมา และเธอก็กลับมารับงานเลี้ยงเด็กอีกครั้ง แต่รอบนี้ครับเธอได้บทเรียนมาแล้ว เธอรู้ดีว่าการที่ให้แพทย์ออกใบมรณบัตรให้กับเด็กเป็นเรื่องผิดพลาด เธอจึงได้ตัดสินใจกำจัดเด็กด้วยตัวเอง เธอมักลงมือด้วยการใช้เทปสีขาวรัดคอ และห่อศพด้วยกระดาษและถุง จากนั้นจึงนำไปทิ้งลงในแม่น้ำเทมส์ อเมเลียทำแบบนี้เรื่อยมา เธอย้ายที่อยู่ พร้อมเปลี่ยนชื่อบ่อยครั้งเพื่อไม่ให้ถูกใครสงสัยและตามเจอ จนกระทั่ง สามสิบ มีนาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ตำรวจพบศพเด็กหญิงเฮเลนาฟรายลอยอยู่ในแม่น้ำเทมส์ ศพเนี่ยห่อด้วยกระดาษที่มีชื่อเขียนไว้ว่า มิสซิสโทมัส ซึ่งก็คือชื่อแต่งงานของเอมิเลียครับ ตำรวจจึงได้ทำการสอบสวนเพิ่มเติมและจัดเตรียมปฏิบัติการล่อซื้อ โดยให้หญิงสาวไปทำทีใช้บริการรับเลี้ยงเด็กของอเมเลีย และเข้าจับกุมเธอ การจับกุมและสืบสวนในครั้งนี้นำไปสู่การเปิดโปงบ้านที่เต็มไปด้วยเสื้อผ้าเด็ก โฆษณารับเลี้ยงและหลักฐานการฆาตกรรมอย่างเป็นระบบ โดยเธอสารภาพว่าเทปสีขาวที่พวกเขาพบคือเครื่องหมายที่บ่งบอกถึงตัวเธอเอง ยี่สิบสอง พฤษภาคมปีนั้น อเมเลียขึ้นศาลที่โอเบลี เธอพยายามอ้างว่าเธอเป็นโรคจิตเภท แต่ศาลไม่รับฟังครับ คณะลูกขุนก็ใช้เวลาไม่นานในการตัดสิน ทำให้เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก อเมเลียไดเออร์ ถูกประหารชีวิตด้วยการแขวนคอในวัย ห้าสิบเก้า ปี มีการคาดการณ์ว่าตลอดเวลาเกือบ สามสิบ ปีที่ผ่านมา อเมเลียน่าจะสังหารเด็กไปแล้วกว่า สี่ร้อย ศพ ทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่อำมหิตที่สุดในประวัติศาสตร์ของอังกฤษ ยิ่งกว่า Jack The Ripper ที่โด่งดังซะอีก คดีของอเมเลียไดเออร์จุดประกายให้เกิดการปฏิรูปกฎหมายคุ้มครองเด็กในอังกฤษ และทำให้องค์กรพิทักษ์เด็กแห่งชาติมีบทบาทมากขึ้น พร้อมทั้งระบบ Baby Farming ก็ค่อยๆ หมดไปจากอังกฤษด้วย สุดท้ายนี้แม้แม่น้ำเทมส์จะกลบเสียงร้องไห้ของเด็กนับร้อยได้ แต่เรื่องราวของพวกเขาและรอยเลือดจะไม่ถูกลืมเลือนอีกต่อไป แล้วคุณล่ะครับคิดยังไงกับเรื่องนี้ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย และถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวด้านมืดในโลกธุรกิจที่ถูกซ่อนไว้ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม Connect the Dots แล้วมาเปิดโปงเคส dark ด้วยกันได้ใน Hidden Dots